โครงงานภาษาไทย เรื่อง Chat GPT สร้างวิถีกาพย์ยานี 11 วรรณศิลป์ผ่านเส้นสายลายผ้า ภูมิปัญญาเมืองพิษณุโลก โรงเรียนเทศบาล 4 ชุมชนวัดธรรมจักร จังหวัดพิษณุโลก ขอเสนอ
เส้นสายลายดอกจำปาขาว ลายดอกจำปาขาว มีที่มาจากต้นจำปาขาว อายุ 700 ปีเศษ ที่วัดกลางศรีพุทธาราม ชาวอำเภอนครไทยเชื่อกันว่า พ่อขุนบางกลางเฒ่าทรงปลูกไว้ เมื่อครั้งครองเมืองบางยางหรือนครไทย ซึ่งนำมาแต่งเป็นกาพย์ยานี 11 ได้ดังนี้
ลายดอกจำปาขาว บอกเรื่องราวเล่าขานมี ประวัติยาวนานเที่ยง วัดกลางศรีพุทธาราม ดอกมีสีขาวนวล หอมอบอวล ทั่วเขตคาม ดอกสีแปลกแปลกงามเนือง สัตยาธิษฐานที่ตั้งไว้ จำปาเหลืองเป็นขาว ถ้าตีเข้าสุโขทัย จำปายืนต้นไว้ คู่ขวัญให้ชาวบางยาง นครไทย ไทยทั้งพ้อง ต่างแซ่ซ้อง จำปาสลาง พระร่วง เจ้าพ่อขุนบางเนือง ทรงปลูกสร้างไม้คู่เมือง 700 กว่าปีให้นครไทยได้รุ่งเรือง จำปาขาวบอกเล่าเรื่องเนือง เป็นที่มาลายผ้างาม